เต็มหน้าฟีดไปหมด ไม่ว่าจะแอปไหน มีแต่เรื่องผลไม้ เมื่อก่อนนี้ก็ชมพู่ แล้วก็มาแตงโม ตอนนี้ลำไยอีกแล้ว คิวต่อไปน่าจะเป็นแอปเปิ้ลแล้วกูว่า
เจ้าเจ้ามีผัวบ่
ไม่กระบอกสภาพแล้วใครเดียวไปเป็นเมีย
มึงไม่กูขึ้นจากไหนได้บ่
มันจะบ่ได้คิดแต่กับเขาหรอก
เจ้า
มึงเต็มใจให้อีบ่าวดูหมิ่นดูแคลนกูหรือ กูไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอก วันหนึ่งกูก็จะเป็นสะใภ้ รังเกียจเดียดฉันกูปานนี้กูก็ลูกพญานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากหรือ
เป็นอีหยังคืนนี้หายกันกับผู้บ่าวบ่
เอาก็บ่หายจังใดเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นพาอยากนอนนำคอยคอยก็ว่าว่าเฮ้ยเอ้ยนอนหานอนได้แต่ว่าค่อยๆได้ยานผู้อื่นตื่นค่อยเว้าอื้อเพิ่นว่าว่าบ่เป็นหยังเนาะเพิ่นก็นอนค่อยว่าโอ้มันแห้งโพดนะให้เจ้าของขึ้นเจ้าของเว้าอือเจ้าของก็ขึ้นเพิ่นว่าโอ้บ่คักนะเจ้าขึ้นค่อยขึ้นเองเพิ่นว่าพอเพิ่นขึ้นเนาะอีแม่เพิ่นตื่นเนาะมันแห้งอีแม่ตื่นอีแม่ตื่นแล้วแม่เว้าลูกค่อยๆในลูกบ้านมันสะเทือนบ้านมันสั่นอีแม่เว้า
สมพอดอกเฮือนตีงคืนนี้โยดโยดได้ยินอยู่
เจ้าก็ได้ยิน
ได้ยิน
ฮันแล้วเขาเว้ามันมันแห้งโพดนะเฮ้ยเขาเว้าเพิ่นก็เศร้าเนาะฮันแล้วเขาเว้าเขาเว้าเว้าบ่ฟังเลยอดซ้ำบ่ได้เฮ็ดซ้ำบ่ได้เฮ็ดกันซ้ำเมื่อคืนนี้เออ
เป็นอี
ในฐานะตัวเองเป็นผู้หญิงเนี่ยถามอะไรหน่อยดิ
ว่า
ผู้หญิงที่มีผัวอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็แอบไปคุยกับคนอื่นแอบแชทไปคุยกับผู้ชายคนโน้นทีคนนี้ทีแล้วก็ลบ แอบแชทไปคุยกับคนโน้นทีคนนี้ทีแล้วก็ลบอย่างเงี้ย แชทแชทลบลบอย่างเงี้ย ถามจริงเหรอว่าผู้หญิงพวกนี้มันเป็น ในความรู้สึกผู้หญิงพวกนี้เป็นยังไงวะตัวเองเป็นคนยังไงวะ
เขาก็เป็นผู้หญิงรอบคอบไง
คนเราต้องอยู่ยังไงให้เป็นสุขครับ
ก็อยู่เลยพฤหัสไปก็จะเป็นสุข
เออแม่คะมีบางอย่างที่หนูอยากจะบอกแม่
โอ้ราพันเซลลูกก็รู้แม่ไม่ชอบทิ้งลูกไปหลังจากเราเถียงกันโดยเฉพาะตอนที่แม่ไม่ได้ทำอะไรผิดไง
โอเคหนูใช้ความคิดเยอะเรื่องที่แม่บอกกับหนูก่อนหน้านี้
หวังว่าลูกคงไม่ได้ย้ำคิดแต่เรื่องดาวอยู่นะ
ไฟลอยได้ค่ะใช่หนูกำลังพูดถึงเรื่องนั้น
เพราะแม่นึกว่าเราเลิกพูดเรื่องนั้นกันแล้วซะอีกนะ
ไม่ค่ะแม่หนูอยากบอกว่าที่แม่ว่าหนูไม่เข้มแข็งพอจะสู้กับโลกภายนอกอะ
โอ้ลูกรักแม่รู้ว่าลูกเข้มแข็งพอจะสู้กับโลกภายนอกได้
แต่ถ้าแม่แค่
ราพันเซลจบแล้วเราคุยกันจบแล้ว
เชื่อสิหนูรู้สิ่งที่หนู
ราพันเซล
โธ่ไม่เอา
เลิกพูดเรื่องไฟได้แล้วราพันเซลลูกจะไม่มีวันได้ออกจากหอคอยนี้อย่างแน่นอน เออ
เยี่ยม แม่กลายเป็นนางตัวร้ายซะแล้ว